สำหรับวิชาความถนัดแพทย์นะคะ part แรกที่น้องจะต้องสอบเนี่ยก็คือเป็น part IQ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าจับฉ่ายนะคะ แต่ว่าในข้อสอบเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นการคิดอย่างมีวิจารณญาณ แล้วก็ลักษณะของข้อสอบนะคะ เรามาดูกันเลย ถ้าแบ่งโจทย์เนี่ยก็มีทั้งหมดประมาณ 5 แนวหลักๆนะคะ แนวแรกก็คือเป็นโจทย์ 3 มิติ โจทย์ 3 มิตินี้ก็อาจจะเป็นพวกรูปเต๋าเป็นก่ออิฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนวที่ 2 ก็คือเป็นโจทย์ภาษาไทย โจทย์ภาษาไทยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลักษณะของ การ ดูว่าน้ำเสียงของบทความน่าจะเป็นประมาณไหน การตีความจากบทความนะคะ โจทย์ที่ 3 ก็คือจะเป็นแนวโจทย์เชาวน์ปัญญา เชาวน์ปัญญานี้ก็คือจะมีหลายรูปแบบมาก ส่วนใหญ่ก็คือเป็นปัญหาเชาวน์นะคะ โจทย์ที่ 4 ก็คือการตีความ การตีความในที่นี้ก็คือส่วนใหญ่จะให้บทความประมาณ 5 บรรทัดนะคะ ค่อนข้างยาวนิดนึง แล้วก็โจทย์สุดท้ายก็คือจะเป็นคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ที่ออกสอบบ่อยๆนะคะ ก็คือจะมีทั้งความน่าจะเป็นร้อยละอัตราส่วนหรมหรือว่าครนเป็นต้นนะคะ ก็สำหรับโจทย์ข้อที่1นะคะ เป็น เอามาจากหนังสือชุดที่ 1 ข้อที่ 35 นะคะ ก็คือ ตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ เขาก็จะมีเงื่อนไขทั้งหมด 6 ข้อให้เรานะคะ มาดูคำถาม ถามว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกับสีน้ำตาลคืออะไร แสดงว่า เมื่ออ่านโจทย์แล้วเนี่ยน้องจะต้อง เน้นไปตรงที่ด้านตรงข้ามกับสีน้ำตาลนะคะ มาดูเงื่อนไขเขาข้อแรกบอกว่ากล่องใบหนึ่งนะคะ มีสีที่แตกต่างกัน มีสีดำ สีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีเขียว สีแดง และสีขาวนะคะ แล้วก็บอกว่าด้านสีแดงอยู่ตรงข้ามกับด้านสีดำ ด้านสีเขียวอยู่ระหว่างสีแดงและสีดำ แล้วก็สีน้ำเงินอยู่ชิดกับสีขาว สีน้ำตาลอยู่ชิดกับสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงอยู่ที่ด้านล่างของกล่อง พอเจอโจทย์อย่างนี้ค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องคิดก็คือต้องนึกภาพกล่องก่อน อย่างกล่องเนี่ยนะคะ เป็น3มิติ แต่ถ้าเราจะเอาข้อมูลไปใส่ในกล่องรูป3มิติอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดูยาก ดังนั้น พี่หมอขออนุญาตคลี่กล่อง3มิติออกมา ก็แบ่งเป็นทั้งหมด 6 ช่องนะคะ น้องคงจะมองออก ก็คือใส่เงื่อนไขไปเลย เขาบอกว่าสีแดงนะคะ อยู่ตรงข้ามกับสีดำถ้าสมมติว่าให้ช่องนี้เป็นสีแดง ช่องนี้ก็จะต้องเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าพอพับขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ก็คือจะอยู่ตรงข้ามกัน แล้วก็ด้านสีเขียวอยู่ระหว่างสีแดงและสีดำ ก็คือสีแดงกับสีดำอยู่ตรงนี้ สีเขียวก็ต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็สีน้ำเงินอยู่ชิดกับสีขาว แต่พอมีเงื่อนไขอีกบอกว่าสีน้ำตาลก็ต้องอยู่ชิดกับสีน้ำเงินด้วย แสดงว่าสีน้ำเงินอยู่ระหว่างสีขาวกับสีน้ำตาล ดังนั้นถ้าให้สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะต้องเป็น สีขาว แล้วก็ถัดมาก็จะต้องเป็นสีน้ำตาล ส่วนสีแดงอยู่ด้านล่างของกล่องก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าตรงนี้เป็นสี และด้านล่างก็คือจะเป็นสีแดงนะคะถามว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกับสีน้ำตาลคืออะไรด้านที่อยู่ตรงข้ามกับสีน้ำตาลก็คือพอพับขึ้นมาและเป็น3มิติด้านที่อยู่ตรงข้ามกับสีน้ำตาลก็คือสีขาวดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าเป็นสีขาวแต่ถ้าสมมติน้องงงเอ๊ะมอง3มิติไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเอายางลบนะคะน้องเอายางลบมาเขียนเลยว่าด้านนี้สีอะไรด้านนี้สีอะไรก็จะเป็น คล้ายๆกับกล่องเหมือนกันก็จะเป็น3มิติที่ดูง่ายขึ้นนะคะอันนี้เป็นเทคนิคที่ให้ไว้นะคะ